สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Gunbound ในคลิปนี้มาแนะนำค่า stat ต่างๆ จากการสวมใส่ชุดอวตารกันนะครับ ว่าแต่ละค่าเนี่ยบวกค่าอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ ซึ่งจริงแล้ว Gunbound ในเวอร์ชัน Gravity Game Hub นี่นะครับยังไม่เปิด Avatar On นะครับก็คือตอนนี้การสวมใส่ชุดอวตารต่างๆ ยังไม่มีผลนอกจากชุดดาวนะครับที่ได้เงินเพิ่มขึ้น แต่ถ้าตัวเกมมีการเปิด Avatar On หรือว่ามีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เปิดอวตารขึ้นมาเนี่ยค่า stat ในการสวมชุดอวตารเหล่านี้ก็จะเริ่มมีผลแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าค่า stat ต่างๆที่อยู่ด้านซ้ายบนเนี่ยมีค่าอะไรแล้วก็ส่งผลอะไรกันบ้าง ค่า stat แรกก็คือนาฬิกาทรายสีส้มนะครับจะเป็นค่า delay ถ้าเราสวมใส่ชุดอวตารที่มีค่านี้เยอะนะครับจะทำให้ delay ในการยิงเนี่ยน้อยลง รอบในการยิงของเราก็จะได้เปรียบกว่าตัวคู่ต่อสู้นะฮะ ค่า delay จะเป็นตัวเลขที่อยู่บริเวณด้านซ้ายล่างของหน้าจอนะครับแต่ทั้งนี้นะครับค่า delay จะมีความแปรผันตามความไวในการยิงของเรา จะเห็นว่าในบางห้องเนี่ยพอถึง turn เขาเนี่ยเขาจะยิงเลยเนื่องจากว่าเขาต้องการ delay สั้นๆนะครับ ยิ่งยิงไวรอบในการยิงก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยได้ยิงบ่อยขึ้น การใช้พวกกระสุนหนึ่งกระสุนสองหรือว่ากระสุน เอส เอส ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีผลต่อค่า delay ด้วย ซึ่งถ้าเราใส่พวกอวตารชุดต่างๆที่เพิ่มค่า delay เหล่านี้ก็จะทำให้เรามี delay ที่สั้นกว่า ก็จะมีความได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ ต่อมาค่า stat ที่สองจะเป็นรูปนาฬิกาทรายสีฟ้าๆนะครับ ค่า stat นี้จะส่งผลทำให้เมื่อเราใช้ไอเทมต่างๆในการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่ม delay น้อยลงนะครับ ในการใช้ไอเทมแต่ละชิ้นนะครับจะมีค่า delay เพิ่มขึ้น เช่นไอเทมเบิลก็จะเพิ่มค่า delay หกร้อย ไอเทมขุดก็จะเพิ่มค่า delay ห้าสิบนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ชุดที่ได้ค่าไอเทม skip delay เพิ่มขึ้นนี่นะครับ ก็จะช่วยให้เมื่อเราใช้ไอเทมเนี่ยจะมี delay ที่สั้นกว่าคนอื่นนั่นเอง ต่อมา stat ที่สามจะเป็นรูปโล่ที่เพิ่มค่า defense นะครับ ซึ่งตรงไปตรงมาเลยก็คือรถของเราเนี่ยจะมีความถึกมากยิ่งขึ้น เวลาที่ฝ่ายตรงข้ามยิงใส่เราเนี่ยก็จะมีเลข damage สีแดงที่เบาลงนะครับ ต่อมา stat ที่สี่ก็คือโจมตีครับที่เป็นรูปดาบ ก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันก็คือจะเป็น stat ที่ทำให้เราสามารถโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้แรงยิ่งขึ้น ยิ่งเรายิงได้แรงตัวศัตรูก็จะยิ่งตุยไวนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้ช็อตโบนัสต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้น อย่างเช่น damage ถึงสองร้อยห้าสิบก็จะได้ช็อตโบนัสที่ชื่อว่า Optimal หรือว่า damage ถึงห้าร้อยก็จะได้ช็อตโบนัสที่ชื่อว่า Excellent นะครับ ต่อมา stat ที่ ห้า ก็คือ Shield Recovery นะครับ จะเป็น stat ที่เพิ่มอัตราการฟื้นคืนค่าเกราะ ค่าเกราะของรถก็จะเป็นหลอดเลือดสีฟ้าๆนะครับ โดยค่า stat Shield Recovery นี่นะครับ จะใช้ได้แค่เฉพาะกับรถที่มีค่าเกราะเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น Mage Lightning เจ ดี หรือว่า Set นะครับ ซึ่งยิ่งตัวละครมีค่า stat Shield Recovery สูงเนี่ยก็ยิ่งทำให้พวกรถที่มีเกราะเนี่ยสร้างเกราะเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับทำให้โดน damage เบาลง แต่ทั้งนี้ค่าเกราะก็ต้องระวังพวกรถ Mage นะครับ เพราะว่ามันจะมี skill ulti ที่สามารถ burn เกราะได้เยอะ แล้วก็ค่า stat เนี้ยมาใช้ได้แค่กับรถที่มีเกราะเท่านั้นนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยนิยมมากนัก ต่อมาค่า stat ที่ หก ที่เป็นรูปหัวใจก็คือเลือดนะครับ ยิ่งเรามีค่า stat หัวใจที่เยอะก็ยิ่งทำให้ตัวรถของเราเนี่ยมีเลือดเยอะยิ่งขึ้น โดยค่า stat นี้สามารถ combo กับการใช้ไอเทมที่ฟื้นคืนเลือดได้ด้วยอย่างเช่นพลาสเตอร์หรือว่ากล่องพยาบาลนะครับ ยิ่งตัวละครเรามีอวตารที่บวกเลือดเยอะยิ่งขึ้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้การฟื้นคืนเลือดจากการใช้ไอเทมเหล่านี้ฟื้นคืนได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไป combo กับรถที่บวกค่าเลือดเยอะๆได้ด้วยอย่างเช่นพวกช้าง หนอน กบหรือว่ามังกรนะครับ แล้วก็ Gunbound ในเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยเขาจะชอบใส่เซตเลือดผสมกับเซตป้องกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครก็ถึกด้วยแล้วก็เลือดเยอะด้วย แต่ว่าในเวอร์ชัน Gravity Game Hub ยังไม่เจอเซตเหล่านี้นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีมาขายในอนาคตไหม ต่อมา stat ที่ เจ็ด ก็คือ Ground Damage หรือว่าขุดนะครับ เมื่อเราสวมใส่ชุดที่บวกค่า stat เหล่านี้นะครับ จะทำให้การที่เรายิงกระสุนออกไปเนี่ย มันจะเจาะพื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเขาจะนิยมใช้ชุดนี้กันในห้องที่เล่นแบบขุดนะครับ ก็คือจะเน้นยิงพื้นทำให้ศัตรูเนี่ยตกไปด้านล่างของ map และ stat สุดท้ายของเกมนี้ก็คือ stat ดาวครับหรือว่า Popularity เป็น stat ที่ Gunbound ในเวอร์ชัน Gravity Game Hub ตอนนี้สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ โดยค่า stat ดาวมันจะเพิ่มโกให้เราได้จากการยิง shot bonus ต่างๆนะครับ อย่างปกติเรายิง shot bonus ก็คือได้ สิบ จี ใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มเป็น สิบห้า จี สิบหก จี ตามลำดับ แล้วแต่ว่าค่าดาวเรามีเยอะแค่ไหนนะครับ อย่างตัวนี้ผมมีค่าดาว สี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ยิง Excellent Shot เข้าไปเนี่ย ปกติ Excellent Shot จะได้แค่ ห้าสิบ จี ใช่ไหมครับ แต่ว่าใส่ชุดดาวเนี่ยจะได้เงินไปทั้งหมด เจ็ดสิบสอง จี เลยนะฮะ นอกจากนี้ในบางชุดอวตารจะมีค่า stat แบบลบด้วยครับ อย่างเช่นชุดนี้มันจะลบค่าไอเทม skip delay นะครับทำให้เมื่อเราใช้ไอเทมเนี่ยจะมีค่า delay ที่มากยิ่งขึ้น หรือว่าบางไอเทมก็จะไปลดค่าเลือดแล้วก็ไปเพิ่มค่าไอเทม skip delay แทนนะครับ ก็ต้องดูคอนเทนต์ที่เราเล่นนะครับ ว่าเราเล่นแบบไหนต้องการค่า delay เยอะไหมต้องการเลือดเยอะไหมนะครับ และนี่ก็เป็นค่า stat ต่างๆในเกม Gunbound นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ